ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด แต่คนส่วนมาก ไม่คิดที่จะออกแบบชีวิตของตัวเองตามที่ตัวเองต้องการ แต่กลับเลือกใช้ชีวิตตามยถากรรม จริงๆแล้วนะคะ พี่มณีก็เคยคิดตามยถากรรมเหมือนกันนะคะ เพราะชีวิตที่เกิดมา มันไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ในเรื่องการงานการเงินและความรักนะคะ ทำให้ชีวิตเรามันหมดพลัง หมดทางไป มันตันหมด มันไม่มีทางออก ก็แล้วแต่เวรแต่กรรม จะเป็นก็เป็น จะตายก็ไม่ตายนะคะ นานวันเข้า เจ็บปวดมากๆก็ชินนะคะ ชินแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ชีวิตก็ตามยถากรรมตามที่เราใช้ถ้าเราไม่คิด วันหนึ่งเปิด YouTube นะคะ เห็นคนที่เขาสวยเขารวย เขาเคยจนกว่าเรา เขาเคยล้มเหลวกว่าเรา วันนี้เขาตาลปัตรชีวิตเขาให้ดูดีได้ ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินและความรักได้ มันเกิดอะไรขึ้น หรือเราจะไม่เหมาะกับแบบนั้น เราเกิดมาเพื่อใช้กรรมหรือนะคะ แต่นะคะ เหมือนมีบุญที่ยังเหลืออยู่ เขาพูดประสบการณ์ชีวิตความล้มเหลวของเขาให้เราฟัง ไม่ใช่คนเดียว คนที่ประสบความสำเร็จส่วนมาก เขาเคยผ่านความล้มเหลวมาทั้งนั้น เขาแกร่งได้ เขาเก่งได้ เขาสวยได้ เขารวยได้ วันนี้คนแบบที่พูดมาน่ะ วันนี้เขาไม่ถอย เขาไม่ล้มเลิกที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เขาเปลี่ยนตัวเองได้ เขาทำในสิ่งที่ทุกคนคิดว่ามันหมดหวังแล้ว ให้พลิกชีวิตเขาใหม่ได้ เป็นอะไรที่น่าชื่นชม ถ้าเขาทำได้ เราก็ทำได้สิ เปลี่ยนจากตามยถากรรม มาเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง นานวันเข้านะคะ เรารู้มากขึ้น เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น วันนี้เปลี่ยนเป็นพี่มณีคนใหม่แล้วนะคะ อยากบอกว่าทุกพี่มณีเปลี่ยนได้ ทุกคนก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ และไม่ใช้ชีวิตตามยถากรรม เพราะเรามีคุณค่า เพราะเรามีความรู้ เราเลี้ยงตัวเองได้ เราพัฒนาตัวเองแล้ว เราจะออกแบบชีวิตของเราเอง พี่มณีทำได้ทุกคนทำได้ค่ะ มีแต่ความสุขในเรื่องการงานการเงินและความรักทุกคนนะคะ เราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ อย่า